อยากรู้ไหมว่าหน้าแบบไหนนะครับที่ร้อยไหมสวยนะเข้าเรื่องเลยนะหน้าแบบแรกนะครับคนที่หน้ารูปไข่หน้าสวยอยู่แล้วนะแต่อยากสวยขึ้นอีกแบบว่าสวยไม่พอสวยอยู่แล้วแต่ว่าอยากสวยขึ้นอีกคือหน้าแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยหน้าแบบโอเคอาจจะแบบมีอ้วนๆหย่อนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากสวยขึ้นนะครับก็ร้อยไหมนะคือหน้าสวยอยู่แล้วก็จะสวยขึ้นอีกนะครับเหมือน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 เคสในรูปข้างบนนี้นะหน้าเดิมก็สวยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออก็แค่อยากให้หน้ามันดูกระชับมันดูเรียวขึ้นร้อยไหมมันก็ดูสวยขึ้นเข้าใจไหมเคสนี้ยังไงทำยังไงก็สวยนะครับ เคสที่สองนะ โหนกจะต้องไม่ใหญ่เกินไปนะครับนะแบบอย่างหมอเนี่ยถือว่าโหนกก็เกือบเกือบจะใหญ่ละนะคนที่โหนกใหญ่เนี่ยมีปัญหาเวลาร้อยไหมคืออะไร เวลาร้อยไหมนะ เนี่ย มันจะดึงเนื้อขึ้นจากนี้เนาะร้อยไหมมันคือการโกยโกยเนื้อเฉยนะโกยเนื้อจากล่างขึ้นบนเนาะ เห็นไหม เห็นไหมฮะ พอโกยขึ้นมาเห็นไหมโหนกมันดูใหญ่ขึ้นเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่โหนกใหญ่มากๆใหญ่มากๆเกินไปไม่ควรจะร้อยไหมนะครับนะแบบหมอเนี่ยเคสแบบหมอเนี่ยก็คือพอทำได้นะครับพอจะได้นะแต่ใหญ่กว่าหมอเนี่ย เริ่มไม่เหมาะแล้วนะครับนะหรือว่าถ้าใครมี มีแพทย์ท่านไหนมีเทคนิคพิเศษที่จะทำให้โหนกไม่ใหญ่ก็แล้วแต่ความเชี่ยวชาญของแต่ละขั้นนะแต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะคนที่มีโหนกใหญ่นะจะร้อยไหมไม่ค่อยสวยเพราะว่าโหนกมันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับนะอันนี้เข้าใจนะต่อมาคือ ผิวจะต้องไม่บางนะครับผิวจะต้องไม่บางนะยิ่งยิ่งยิ่งผิวมีความหนามากเท่าไหร่อ่ะก็จะยิ่งร้อยไหมสวยมากขึ้นเท่านั้นนะคนที่ คนที่ผิวหนังบางนะหรือว่าเนื้อน้อยอย่างเงี้ยเวลาร้อยไปนะมันมีโอกาสที่จะเป็นรอยย่นย่นสูงนะมีโอกาสที่จะย่นอย่างเงี้ย เวลาดึงเข้าไปอย่างงี้ฮะเนี่ยเนี่ยมีโอกาสที่เป็นรอยย่นสูงแต่ว่ามันจะย่นแถวตรงเนี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะ เวลาดึงไหมคือร้อยไหมเข้าไปนะแล้วก็ดึงขึ้นอ่ะเข้าใจไหมถ้าแบบเนื้อเราบางเนื้อเราย่นมากอ่ะ เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเห็นเส้นไหมแล้วก็จะแบบแบบเห็นเห็นเป็นรอยย่นได้เยอะอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่หนังบางมากๆอ่ะเออแล้วก็แบบหนังย่นๆมากๆอ่ะก็ไม่ควรที่จะร้อยไหมควรที่จะซ่อมผิวก่อนโดยการทำอ่าวีนัสดีว่านะครับหรือไม่ก็ทำเป็นอ่า Thermage ก็ได้เพื่อให้ให้ชั้นผิวของเราเนี่ยให้ให้ผิวหนังของเราเนี่ยมันมีความ หนามากขึ้นนะครับนะต่อไปก็คืออันที่สามนะ หนังหนังหน้าเราอ่ะมันต้องไม่ย้อยมากเกินไปนะครับนะหนังที่มันย้อยมากๆจนเป็นหูหมาเยอะๆอย่างเงี้ยเออ แล้วเคสแบบนี้แหละชอบมาขอร้อยไหมนะแต่ว่าจริงๆแล้วมัน มันทำยากมากนะครับต้องฝีมือดีจริงๆนะตรงเนี้ยที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรคนที่หน้าห้อยเยอะๆอ่ะส่วนมากอ่ะหนังมันย้วยเยอะ นะครับหนังมันย้วยยานยืดนะหนังส่วนเกินมันเยอะนะพอเราดึงขึ้นไปอ่ะใช่ไหม ดึงขึ้นไปเสร็จมันก็เป็นรอยย่นเยอะเพราะว่ามันมีหนังส่วนเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้หน้าตัวเองมันแย่จนแบบหน้าห้อยเป็นเหมือนหูหมานะมันจะแก้ไขยากนะมันจะต้องจบลงด้วยการ ไปดึงหน้านะพอดึงหน้าเสร็จแล้วก็ ค่อยมาทำอย่างอื่นต่อนะเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไฮต้องทำไฮฟูไว้ทุกหกเดือนเพื่อไม่ให้หน้ามันหย่อนคล้อยต้องทำอ่าวีนัสวีว่านะอย่างน้อยอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นหมอคิดนะก็คืออย่างน้อยอ่ะปีละสองครั้งเพื่อให้ให้ชั้นผิวเราอ่ะมันมีความหนานะครับมีความไม่บางนะต้องทำไว้นะถ้า หน้าเรามันย้อยไปแล้วมันบางไปแล้วอ่ะมันจะแก้ไขยากกว่านะบางไปแล้วก็ยังพอยิงให้มันให้มันแบบให้มันหนาขึ้นได้แต่ถ้าหน้ามันห้อยเยอะๆไปแล้วอ่ะเป็นหูหมาตรงนี้ไปแล้วหรือว่าตรงนี้มันยันยานไปมากแล้วอ่ะมันจะแก้ไขยากมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอายุตั้งแต่สามสิบถึงสี่สิบรีบมาทำไว้เลยนะไฮฟู Ulthera อะไรอย่างเงี้ยวีนัสวีว่าหน้าไม่อ้วนมากเกินไปนะครับนะ หน้าอ้วนมากทำยากยังไงหน้าอ้วนใช่ไหมมันหนักอ่ะหน้ามีแต่ไขมันอ่ะเออเวลาดึงไหมอ่ะก็แค่ร้อยไหมลงไปใช่ไหมแล้วก็ดึงขึ้นใช่ไหมบางครั้งอ่ะมันหนักมากไง มันดึงลงอ่ะแบบมันต้านมากมันมีแรงต้านมากคิดคิดสภาพดูของหนักๆอ่ะแล้วเราเอาแค่แค่ไหมอ่ะมามาร้อยขึ้นอ่ะมาดึงขึ้นอ่ะมันจะอยู่ไหมมันก็ไม่อยู่มันก็จะลงเร็วถึงมันจะดีขึ้นแรกๆแต่สุดท้ายมันก็จะลงเร็วเหมือนเดิมเพราะว่ามันหนักเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะพยายามอย่าอ้วนนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการฉีดฉีดอ่าฉีดสลายแฟตเพื่อให้หน้ามันดูแบบมันดูไม่หนักเกินไปอ่ะแต่ว่าถ้าช่วยได้จริงๆก็คือต้องลดความอ้วนก่อนนะครับนะลดความอ้วนไม่ให้ไม่ให้มันหนักเกินไปเพราะว่าถ้าหนักเกินไปมันจะร้อยมันจะเอาไม่อยู่นะครับเนาะหวังว่าคงจะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะให้กดถูกใจแล้วกดติดตามด้วยและถ้าอยากให้คนอื่นที่ยังไม่รู้รู้ไปกับเราด้วยก็ให้กดแชร์ด้วยนะครับก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ